สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ วันนี้มาจกมามาเก็บผักบุ้งจ้ะ ไม่มีผักบุ้งเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวให้ดู <laughs> ผักบุ้งไปไหนหมดจ้ะ จริงวันนี้มาเก็บผักบุ้ง แต่ไม่รู้ผักบุ้งไปไหนหมดจ้า เห็นไหมคะ มาเก็บผักบุ้งไปให้ปลาจ้า ถ้าย้อนแสงไม่หวานก็ขอโทษนะจ้า ผักบุ้งไม่มีเลยจ้าเพื่อนๆ นี่ไงเนี่ยเกี่ยวพาดไว้เนี่ย เอ่อเกี่ยวผักตบจ้ะพาดไว้ อันนั้นพ่อลุงเกี่ยวมาไว้ให้ ให้มันเหลือไว้ให้ปลาจ้ะ เก็บผักบุ้งไปให้ปลานิลจ้ะเพื่อนๆจ้าดู ผักบุ้งไม่มีเลยจ้ะ เดี๋ยวก็จะเจ็บอันนี้ละจ้ะ เจ็บแถวๆนี้ละจ้ะไปให้ปลาจ้ะ เก็บผักบุ้งไปให้ปลานะจ้ะเพื่อนๆจ๋า แต่ไม่มีจ้ะ แต่ว่าแต่ว่าจะบอกว่าบรรยากาศ น่าตกปลามากๆจ้ะบรรยากาศ เนี่ย บรรยากาศ เดี๋ยวสายๆจะมาตกปลาจ้ะ เดี๋ยวจะได้มาตกปลาจ้ะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศสิมันน่าตกปลาไหมจ้า ดูชอบมากเลยบรรยากาศแบบเนี้ย ปลาติด แน่ๆเลยเนี่ย แบบเนี้ย ปลาอุ้ยบรรยากาศน้ำนิ่งจ้าเพื่อนๆ น้ำนิ่งๆปลาจะชอบ กินเบ็ดจ้า เนี่ยจะมาเนี่ยมาจริงมาแล้วเจ็บผักบุ้งจ้าแต่มันไม่มี ผักบุ้งไปหมดแล้วจ้า <laughs> มันก็จะได้อันเนี้ยจ้ะเพื่อนๆอาจจะมาเจ็บให้ปลาทุกวันนะจ๊ะ เนี่ยอาจจะ พอลุงเขาเอาอันนี้มามัดไว้ให้อะจ้ะ เกี่ยวมาพาดไว้ให้อะจ้ะ เห็นไหมเนี่ย มันก็จะเอาไปให้ปลาจ้ะก็จะมัดมัด มัดไปให้ปลาจ้ะเพื่อนๆเนี่ยแบบเนี้ยจ้ะ เนี่ยมาเจ็บทุกวันนั่นแหละจ้า วันไม่ทำคลิป ปกติมันจะเป็นผักบุ้งนะ วันนี้มันไม่มี มันไปไหนหมดก็ไม่ทราบ นี่เห็นไหมคะ เจ็บไปให้ปลาจ้ะเพื่อนๆมันไม่มีอะไรหรอกหวานนะไร้สาระไปวันๆเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าขำๆสนุกสนุกไปด้วยกันเนาะโอ้โห เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยอาจจะเจ็บอยู่อย่างเงี้ยนะแล้วก็เอาขึ้น เอาเชือกมัด เอามอเตอร์ไซค์ลาก <laughs> เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ย เจ็บไปอยู่อย่างนี้แหละทุกวันจ้ะเจ็บไปให้ปลา เนี่ย พาเพื่อนๆมาเจ็บผักบุ้งแต่มันไม่มีก็เลยได้ผักตบเนาะเพื่อนๆเนาะ ผักตบก็เอาเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยจะมาตกปลาไม่ไม่ไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ยเห็นบรรยากาศแล้วเนี่ยน้ำนิ่งจ้ะเพื่อนๆปลาได้แน่นอนจ้ะวันนี้ไม่ต้องอะไรมากมายจ้ะ เห็นไหมคะ มันจะอยู่อย่างนี้แหละค่ะ อยู่แบบนี้ละจ้ะไม่ได้อยู่ นี่อยู่แบบ แม่น้ำจ้ะติดแม่น้ำจ้ะ มันไม่มีอะไรมากเลยจ้ะมาเก็บผักบุ้งมันไม่มีจ้ะ แต่ว่าวันนี้จะลาเพื่อนๆไปแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจจ้ะ ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ โอ้แดดก็ส่องหัวล้านเนาะเนาะ